ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อุ๊ย เมาส์สนั่น ดาราดัง เทแฟนใหม่ แอบไปลั้นลากับแฟนเก่า เพจ Facebook เจ๊มอย108 เมาส์สนั่นโพสต์ปริศนา ดาราบางคู่ เทแฟนใหม่ ไปลั้นลากับแฟนเก่า งานนี้ทำขาเมาส์ขาเผือก หูผึ่ง ช่วงนี้ข่าวในวงการบันเทิง มีข่าวเมาส์ ดาราเลิกกัน ดาราเลิกเงียบ ออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดก็มีข่าวเมาส์ออกมาให้ชาวเผือกได้ทำการบ้านอย่างหนักอีกครั้ง เมื่อเพจ Facebook ดัง เจ๊มอย108 โพสต์ปริศนาดาราเทแฟนใหม่ แต่ไปลั้นลากับแฟนเก่า อุ๊ย มันยังไงยังไงอยู่หน้างานนี้ โดยทางเพจเจ๊มอย108 ได้โพสต์ระบุข้อความว่า คนเราเลิกกันแล้ว สามารถกลับไปเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหม แต่ดาราบางคู่เทแฟนใหม่ ไปลั้นลากับแฟนเก่าได้นะ เป็นเพื่อนกันได้แหละโอเค อย่างไรก็ตามหลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป บรรดาลูกเพจขาเมาส์ต่างวิเคราะห์กันเป็นแถวว่าใครอีกเนี่ย และขณะที่ขาเมาส์ขาเผือกบางคน แค่อ่านก็รู้แล้วว่า ดาราคนนี้คือใคร ซึ่งงานนี้ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นใคร อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านด้วยนะครับ ขอบคุณ Facebook เจ๊มอย108 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ